สวัสดีค่ะ วันนี้ยูมิจะมา unbox คีย์บอร์ดของ Zowie Celeritas ทู นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันดูดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาดูภายนอกตัวกล่องกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ตัวกล่องเนี่ยที่ดูก็จะเห็นเลยว่ามันก็เรียบๆนะคะ เป็นสี เป็นสีดำแดงนะคะ ตามสไตล์ Zowie เลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะมีโลโก้ของ Zowie นะคะ แล้วก็เป็นชื่อรุ่นตรงนี้ ก็เรียบๆเลยงั้นเรามาดูข้างในกล่องกันดีกว่าค่ะ มาเริ่มแงะกันเลยนะคะ ตัวกล่องเปิดมาก็คือจะเป็นอย่างนี้ สิ่งแรกเลยนะคะ ที่จะพูดถึงก็คือเป็นตัว user guide ตัวนี้นะคะ อันนี้จริงๆเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกอุปกรณ์ก็มีมาให้เราแต่โดยส่วนตัวนะคะ ไม่เคยเปิดอ่านเลยค่ะ แล้วก็สิ่งต่อมานะคะก็คือใส่ถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ มาดูกันว่าเป็นอะไร ตัวแรกนะคะก็คือจะเป็นใบแน่นอนเป็นใบการันตีนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยการันตีหนึ่งปีนะคะ ด้านหลังก็จะมีให้เรากด purchase date อะไรพวกนี้ ส่วนที่เขามีมาให้อีกอันนึงที่ชอบมากเลยก็คือจะเป็นสติกเกอร์ของ Zowie นะคะ คือจะเป็นแบบนี้ ต่อมานะคะเรามาดูสิ่งที่เรารอคอยกันนะคะ ก็คือเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นี่เองนะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนเป็นโฟมกันกระแทกมาให้เรานะคะ แล้วก็ด้านบนอย่างที่สังเกตเห็นก็จะมีเป็นหัวแปรงแบบนี้มาให้เราด้วยนะคะ ตรงนี้ออกกันเลยดีกว่า หน้าตาคีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ก่อนอื่นเลยนะคะยูมิจะขอพูดถึงผิวสัมผัสของมันนะคะ ซึ่งสัมผัสดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันละมุนมากเลยนะคะ ตัวพื้นผิวเนี่ยจะเป็น rubber นะคะ ทั้งตัวที่วางมือแล้วก็ keycap ที่เรากดลงไปเลยนะคะ โดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันนุ่มมือดีมากนะคะ ส่วนตัวชอบมากนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ของ Zowie นะคะ เป็นสีแดงนะคะ นี่ก็จะเป็นโลโก้อย่างนี้นะคะ แต่ตรงนี้จะเป็นลายปริ้นนะคะ อย่างที่เห็นเลย ต่อมาแล้วก็จะมาดูด้านบนของคีย์บอร์ดกันนะคะ เขาก็จะมีเป็นที่พันสายมาให้เราด้วยนะคะ มีเขียนว่า Zowie แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะแกะแควกมันออกมาได้นะคะ ซึ่งมีก็หวังว่ามันจะไม่หายไปไหน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยชอบหายอะเป็นคนชอบทำหายเองนะคะ ด้านหลังก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ คือจะเป็นพื้นเรียบๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแผ่นยางแบบนี้ มันเหมือนเป็นแผ่นกันลื่นนะคะ เวลาวางจะได้แบบไม่เลื่อนไปไหน คีย์บอร์ดตัวนี้คือจะหน้าตาแตกต่างจากคีย์บอร์ดตัวอื่นนะคะ ตรงที่ว่ามันไม่มีเป็นเหมือนที่เป็นดึงออกมาแล้วมันจะทำให้คีย์บอร์ดสูงขึ้น เอาเข้าไปเพื่อให้มันต่ำลงแบบนั้นนะคะ แต่ยูมิพอมาลองวางเนี่ย ส่วนตัวยูมิคิดว่ามันก็เป็น position ที่มันก็เหมาะ เหมาะอยู่แล้วค่ะสำหรับโดยส่วนตัวนะคะ สิ่งที่ที่คีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มีให้เรานะคะ ก็คือ พอร์ตสำหรับที่เสียบหูฟังหรือ ยู เอส บี นะคะ ไฮไลท์ของตัวนี้คือเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ที่ชื่อว่า FairTech นะคะ FairTech เนี่ยคือจะเป็นสวิตช์ที่จะเป็นแบบเซนเซอร์ไม่ใช่อนาล็อกนะคะ เพราะเจ้าเทคโนโลยีตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยทำให้ zowie เนี่ยเขาเคลมกับเราว่าปุ่มเนี่ยเวลากดไปเนี่ยก็คือมันจะไม่เบิ้ล แต่ส่วนตัวยุ้ยคิดว่าก็ต้องลองใช้ดูอีกทีเนาะมันเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลคือเขาก็เคลมมาว่าจริงหรือไม่จริงก็มาลองใช้กันดูอีกทีไปค่ะ เดี๋ยวมีจะไปเสียบให้ดูกันเลยตอนนี้แต่ก่อนอื่นขอแกะตัวนี้ออกมาก่อน อ้าว คือตัวนี้จริงๆแล้วไม่ต้องกลัวหายแล้วนะคะ เนื่องจากมันติดอยู่กับสายแบบนี้เลย เป็นอะไรที่ดีมาก พอเราเสียบนะคะ เพียงแค่หนึ่งวินาที มันก็จะขึ้นมาเป็นไฟแบบนี้เลยค่ะ ก็คือลักษณะของไฟก็จะเป็นสีไฟสีแดงอย่างนี้ทั่วทั้งคีย์บอร์ดเลยนะคะ แล้วก็มีสีเดียวเลือกไม่ได้ค่ะ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน คือจะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้ฉันจะใช้คีย์บอร์ดสีอะไรดี คือมีสีแดงสีเดียวเลยนะคะก็พอกดรู้สึกสัมผัสมันก็นิ่มดีนะคะ ส่วนเรื่องของลักษณะเรื่องสไตล์อะไรอย่างนี้ก็โอเคค่ะ เป็นสีดำแดงก็ สวยเรียบดีค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะยูมิคิดว่าคีย์บอร์ดเนี้ยเหมาะกับนักกีฬา e-sport ที่แบบอาจจะต้องถือคีย์บอร์ดไปใช้ข้างนอกบ่อยๆ อันนี้ก็คือเหมาะเลยนะคะ ตอนนี้เจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้ของ Zowie ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านชั้นนำทั่วไปได้นะคะ ส่วนตัวยูมิซื้อมาจากงาน Commart นะคะ ถ้าซื้อจากงาน Commart นะก็คือจะได้แถมเสื้อเป็นเสื้อแบบนี้ คือจะมีสีขาวแล้วก็มีสีดำนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Zowie แบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็มีเป็น quote นะคะเบาๆ เขียนว่า be serious it's not just a game เท่ดีค่ะเท่ดีก็สวยดีใครที่อยากได้เสื้อก็ไปซื้อคีย์บอร์ดนี้ได้จากที่งาน Commart เลยนะคะ สุดท้ายนี้ยูมิขอฝากนิดนึงสำหรับใครที่ดูแล้วชอบคลิปนี้รบกวนกด subscribe ยูมิหรือว่ากดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Are you ready?